บัดนี้วันที่11เดือนคุมภาพันธ์2568เป็นวันที่40ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตพิบูลเวศขอถวายเสียงสวดสัธยาพยสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขรพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาัจันตุเทวตาสัตตมังมุนีราชาสัสสุนันตุสัขขก,สขขกขะโมคทังสักเเกเมจรูเปคิริสศคาราตาเตจันตริเควิมาเนตีเบลเทจักาเมตรารุวันะขะเนเคหวัตุมหิเคเตภูมาจย,ยันตุเทาวาชาลธาราวิสเมยคัคขันทภนาคาท,ท,ทิทันตาสันติเกเอยังมุนีวาราวาจานังโสทัพโวเมสุนันตุ ธรรมสวนาการโออยมพัทันตาธรรมสวนาการโออยมพัทันตาธรรมสวนาการโออยมพัทันตาสองบทบูชาพระรัตนตยอิมินาสกาเรนะพุทังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามะสามบทกาพระรัตนตย อั ų, sama, sam Cette, os, setting, ang, ังสมมาสมุทโธปะาะวัพุท <celui> yani ังปะคะวันตังอภิวาเทมีสวะคาโตปะคะวตาธรรมธรรมังนะมสะมีสุปฏิปันโนภกคะวโตสาวกสังโฆสังขังนะมามีส่บทสวดนมาสกาสิทธิขาถาะโมตสสพภะคะวตระโตสมมาสมุทัสสะนโมตสสพภะคะวตระโตสมมาสมุทัสสะนโมตสสะภะคะวตระโตสมมาสมุทัสสะห้าบทสวดใรสรณคมนาปาตะ putang saranangga cami thamang saranangga cami sangkang saranangga cami tudi yang bi putang saranangga cami tudi yang bi thamang saranangga cami tudi yang bi sangkang saranangga cami tadi yang put sangkang saran tadi yang bi putang saranangga cami tadi yang bi thamang saranangga cami tadi yang bi sangkang saranangga cami หกบุสาวสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรนังอันยังพุตรเมสรานังวรังเอเทนัสัจวัชนะโสทิเมหทุสสะพัทานาทิเมสรนังอันยังธรรมโอมีรานังวรังเอเทนัสัจวัชนะโสทิเมหทุสสะพัทานาทิเมศรนังอันยังสังคมีรนังวรังเอเทนัสัจวัชนะโสทิเมหทุสสะพัทธาเจ็ดพุทธานุสติ Iti piso pakawarang sama samadho wicacalana samba noso katoro kawidu anu taro pulisa tamasarati sata dewa mnusa nang buto pakawati peta manusati sawakato เกสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยยยปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยติทางเนตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุกขาราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนยปะหุเนยทากิเนยอันจาริกานันยโอนุตรังปุญญาเกตังโรกัสสติสิบบทรัตนาสูตร ยานีถ้าพูตานิสมากัตานิพูมานิวายานิวันตริเคสเพวะพุดตาสมานาภวันตุอโทปิสัจจักสักกัจจ a ak, o s o ันตุภาษิตั้งตัสมหิพุดตานิสามเมธัสเัตเมตังการรธามานุสิตยาปะชายะทิวจาระโตจหรันติเยภะริงตัสมหิเนรขตตาอปัมัตตาอย่างกินจิวิตัง อิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสัมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอัมตังปณิตังยัตชัชาสกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกิจิอิธัมปิธรรมเณรัตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยมพุทธเศรษฐุปริวันน์ยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนัสมโณวิชิติธรรมปิธรมเมรตานังปิตังเอเตนัสจบเวเชนัสุวัธิโหตุเยปุคาราอัตสตังปัสสะจาจตาริเอตานิขานิโหติ Te takinaya sukhattatsa sawaka ete sutinani maha parani itambi sankhera tanang benitang ete nasa jena hotu เยสุปยุตตามนัสาทเถนะนิกามิโนโคตะมาสาสนามิเตปติปตาอมาตังวิขคยาหารธามุทานิพุติงปุญชามานาอิธรรมปิสังเครตานังปนิตังเอเตนัสเจนะสวัติโหตุยาทินทะขิโรตทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตมิหิอสัมปะกามปิโยตถูปุปมังสาปุริสังวะธามิโยอาริยสัจจานิเอ เอาเวจัสปัสสะจัปปสัตติอิธรรมปิสังเคราตานังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยอาเรยสัจานีวิภาวยันติคัมภีรปนีนะสุเทศิตานีกินจปิเตหุนติภูสปปะปัมมัตานะเพตเตภะวังอัตมะมาที่ยันติอิธรรมปิสังเคราตานังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสหาวัสสทัสนะสัมปทายะ แตยัสุธมาชหิตาพระวันติสักยะทิฐิวิจิกิจฉิตตันจะศีละพะตังวาปิตาทัติกินจิตจตูหะป,ปาเยหิจะวิปมุตโตชะทาชะจาพิฐานานิอภพ,พโภาตุมิธรรมปิสังเคราตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปังกายเยนะาวาจายุทะเจตาสาวา อาภาพโสตสสะปฏิชทยายะอาภปตาทิฐาปัสสะอุตตาอิธรรมปิสังเคระตนงปนีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุวนาปกุมเพยทาภุสิตะเคคิมหานมาเสปธรรมมสมิงคิมเหตตถูประมังธรรมะวะรังอเทสยินิพานาคามิง ปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเธรัตนังปนิตังเอเทนะสจเจนะสุวัติโหตุวะโรวรันยุวะระโทวะระราหะโรอนุตตะโรธรรมะวะรังเอเทสยีอิทัมปิพุทธรัตนังปนิตังเอเทนะสจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัติสัมภะทาง <c oughs> <c oughs> วิลัตจ,จิตายะติเกภะวัสมิงเตขีนะ พีชาอวีรุทธิฉันทานิพันติทีลายยทายมปทีโปอิทัมพีสังเครตตานังปนิตังเอเตนะสเจนะสวัตถิโหตุยานีทาปุตานิสมาขตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมสัมมะสวัตถิโหตุยานิปีทาปุตานิสมาขตานิภูมา นิวาญานิวัตอันตริคเถตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสะมะสุวัตถิโหตุญานิทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายญานิวะอันตริคเถตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังขังนมัสสะมะสุวัตถิโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยะปริตบทย่อ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปะวัชิตโตสัพพเวระมาติกันโตนิพุโตจะตุวังวภวะสัพพิติโยวิวัชันุสัพพโรโควัตวินาสตุมาเตภะวัตว,วันตาโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทานสีริสานิจังอุทธาปัจจัยยโนจัตตาโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะดัง 12. บองอาทิตตปาริย,ยสูตร เอวัเมสุตังเอกังสมัยยังพกว่าใคายังวิหารติคยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสน ตัตะโคภะเกวะปิคูอะมันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักคุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมภะโสอาทิตโตยัมปิทังสัคขุสัมภะสัพจยอุปจติเวทายังสุขังวะทุกังวะทุกกรรมาสุขังวะตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังรักขะกินาโตสักกินาโมหกินาอาทิต

Kana ngat hitang, kanta atitang, kana ma binyana ngat tang, kana sampas so atito yang pitang kana sampas sapajaya upa cha tewe tai tang sukang wa tukang wa atukang wa tukang wa tumpi ngat hitang kena ngat tang, ngat tang, laka kina to saki na moak kina ngat hitang cha tia sa lamaran e na so ke hipari tewe tang, kei homan upaya jiwa adik tak rasa jiwa awin ya tang jiwa sampah so adik toh yang bilang jiwa sampah sampah cahaya upacati wetahi tang sukang wa tukang wa ma sukang wa tampi adik tang kena tang tang laka kina toh saki na moha kina adik tang jati iya cara mara nena so kehi bari tewe hidu ke tau mana sehi ubaya sehi adik tang tiwad kayo adik toh kopdapa adik

Mano atito dhamma ati mano novina Nang ati tang mano sampaso atito yampi tang mano sampasapa caya ubaca tiwe tang suka wa tukang wa atukang ma suka wa tampi ati tang kena ati tang, ati tang laka kina tosakina moakina ati tang cetya, caramara nena sokehi kehi wari we tewehi tukehi to sehi ubaya sehi ati tiwa ewang peang piwe sudawati ria sawwak ko jagu seming binni pindhatile upe subini pindati jaguwin nyane pinni pindati jagu samempat se pini pindatiiya pitang jagu sempat sapcaya oa jatiwetayiang sugangwa tugangwa agamma sugangwasenin bini pindhati. โลตัสสมิงปิณิพินติติสเทสุปิณิพินติติโสตวิญญาณีปิณิพินติติโสตสัมภะเสปิณิพินติยำปิทังโสตสัมภะสัพพะเจียุปจติเวทายตังสุขังวะทุกังวะอะตุขมาสุขังวะตสสมิงปิณิพินติติขณะสมิงปิณิพินติกันเทสุปิณิพินติกันวิญญาณีปิณิพินติกันสัมภะเสปิณิพินติยำปิทังขณะสัมภะสัพพะเจียุปจติเวทายตังสุขังวะทุกังวะอะตุขมาสุขังวะตสสมิงปิณิพินติติ ชีวายะปีนีปินทัติและเสสุปีนีปินทัติชีวายวิญญาณเนปีนีปินทัติชีวายวิชีวาสัมพัสปีนีปินทัติยามปีทางชีวะสัมภัสปัจจัยอุปัชติเวทายังสุขังวาตุังวาอาตุขมาสุขังวาต่สมิงปีนีปินทัติกายสมิงปีนีปินทัติภพทัพเพสุปีนีปินทัติกายวิญญาณเนปีนีปินทัติ กายาสัมผัสเสปินิปินฺฑติยํภิธํกายาสัมผสปจยฺย ઉપ จติเวทายีตํสุขํวาทุกฺขํวาทุกฺขมาสุขํวาตสสมิปินิปินฺฑติมโนสมิปินิปินฺฑติทเมสุปินิพินฺฑติมโนวิญฺญานเนปินิปินฺฑติมโนสัมผสเสปินิปินฺฑติยํภิธํมโนสัมผสปจยฺย ઉપ จติเวทายีตํสุขํวาทุกฺขํวาทุกฺขมาสุขํวา

อนุป,ปาทายอาอสเวหิจิต,ตานิวิมุจจรูติสิติ13บทอานัตตลักคณาสุตงังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังปักวาปารานาสียังวิหารติอิสิป,ปตาเนฆาทายตตะคุปักวาปัญจวัคคียภิกขุอามันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจายิทังภิกขเวอัตตาอภวิส วิสนาอิท hey, ังรูป <boarding> <efecto> ังอภัตไธยสงวัตยาราเปตาจารุเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมาจักโคภิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภัตไธยสงวัตตินาจาราตติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนานัตาเวทนาจะหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสานาอิทังเวทนาอภารายะสังวัตยาราเปตาเจเวทนาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจักโหพิกเวเวทนาอนัตตัสสมาเวทนาอภารายะสังวัตตินาจาราปฏิเวทนาเอวังเมเวทนาเหเหตุโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนตาสัญญาใจยิทั้งพิกเวอัตตาอภาวะเวสนายิทั้งสัญญาอภาระยาสังวรทายาลาเพตจัจสัญญาญาเอวังเมสัญญาหูทุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักขุพิกเวสัญญาอนตตาตสมาสัญญาอภาระยาสังวรตตินาจาราปติสัญญาญาเอวังเมสัญญาหูทุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนตาสังขาราใจยิทั้งพิกเวอัตตาอภาวิสังสุ นายีทังสังขาราภารายสังวัตย์ยยุงละเพทาจารสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเอสุนติยสมาจคมภิกเวสังขาราอนัตตาสมาสังขาราภารายสังวัตตันตินาจาราปติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารา มาอาเหตุสุนติวิญญาณังอนาตาวิญญาณังจใีทางพิกเวอัตตาอภาวิสสะในใจทางวิญญาณังอภาทายาสังวัตเตียราเพทาจากวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาเอาสิติหาสมาจากโกพิกเววิญญาณังอนาตาตัสมาวิญญาณังอภาทายาสังวัตตินาจาราปติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาเอาสิติตังกินมัญญะตาพิกเว รูปังในจังวาอันในจังวะอันินจังพันเตยามปานานีจังทุกกลงว่าตังสุกลางว่าติทุกกลงพันเตยามปานานีจังทุกกลงปาริยะนามะธรรมมังกัาลังนุตังสมานุปัสสีตุงเอตังมามาเอโสหามาสามิเอโสมอัตติโนเอตังพันเตตังกินมัญญาตปิกาเววิธานาวินิจาวาอันิจาวัติ Anicca pante, yampana niccang tu khang hoat tang su khang hoat ti tu khang pante pari mang galang nutang samanu pasit dung e eh, tang mama e eh, sohamasami ah, e eh, so me <coughs> atatino e hey, tang tapika An cawa ti ca pante yang banani canng tukang watang suang wat di tukang pante yang bana ni canng tukang wipai nama samaang kalang nutang sama nu pastii tungeangng mama eo hamasami e esomi hatta di heang pante tangkin man ya tapi gawe sang tak ni cawa An cawa ti ca pante yang banani canng tukang wa tang sugang wat di tukangwante yang bana ni canng tukang มาธรรมังกาลังนุตังสามมนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามาสามิเอโสเมอัตติโนเฮตังพันเตตังกินมันยะทับิกาเววิญญาณังนิจาวะนิจาววาติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังปิวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังปิปาริณามาธรรมังกาลังนุตังสามมนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามาสามิเอโสเม อัตตาติโนเหตังพันเตตัสสะมะหิภิกขเวยังกิน no kata ปังอานีตานาคตะปัจจุปันนังฉัตตัอัจฉตังวาปะหิตะวาโอราดิกังวาสุขุมังวาหินังวาปะนิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหัมมาสะมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาปุตัง ปัจจุปันนาอัจฉริวะภิทวะโอราเรกังวะสุขุมังวะหินังวะปนิตาวายาธุเรสันติเกวะสัพเพเวทานาเนตังมะมะเนโสหามัสเมีนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาปุตังสมาปัญญายถาตัพพังยากาจิสัญญาอัติทานาคัปตัปจุปันนาอัจฉตาวะภิทวะโอราเรกังวะสุขุมังวะหินังวะปนิตาวายาธุเรสันติเกวะสัพพะ สัญญาเนตังมาเมเนโซหามาสามีนาเมโซอัตตาติเอวาเมตังยาถาปุตังสัมปัญญายาทัตพังเยเกจิสังขาราอติตานาขะตัปจุปันนาอัจจตาวาภิตาวาโอรากังวัสุขุมังวาหินังวาปนิตังวาเยตุเลสันติเกวาสัพเพวาสัพเพสังขารา เนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาปุตังสมมปัญญายาทัตพังยังกินจิวิญญาณังอติตานะคตตปัจจุปนังอาจตังวะไมหิทาวะโอริโอราริกังวะสุขุมังวะอินังวะปณิตังวะยันตุเรสติเกวะสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาปุ ตังสัมมาปัญญาตาตาปังเอวังปะสังพิกเวสุตตวะอริยสาวะโกลุปสมิงปิณิปินติเวทนายปิณิปินติสัญญายาปิตินิปินติสังฆาเลสุปิณิปินติวิญญาณสัมิงปิณิปินตินิปินทังวิลาชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังปามาจาริยังกัตตังการานียังนา ปารังอิทัตตายาติปชาณาติติอิทามะาโวจักภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาปิคุภควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจักปนาวะยามะระการนัสมิงปัญญามะเนปัญจวคคียานังปิคุนังอนุปาทายาสะาาเวหิจิตานิวิมุจจิงรูติ